ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาผู้ชมมาที่นครวัดนะเรียกว่าวัดสังฆวัดนะหรือสังฆวัดเรียกกันตลาดทั่วไปที่รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักนะวันนี้เรามีผู้แนะนำแล้วก็สถานที่ต่างๆที่ท่องเที่ยวได้ความรู้ตรงนี้นะครับได้ความรู้แล้วก็จะพาไปเที่ยวว่าแนะนำว่ามีอะไรบ้างอะไรนั้นนะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจะรู้ตรงนี้รู้รู้จริงนะฮะว่ามีอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วใดสมควรไหว้ผู้รู้เขาจะพาไปผู้ชมนะนั่นคือนี่ด้านหน้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปทางนี้แล้วก็ไปรู้ข้างในทางนู่นปราสาทนี้เขามีถึงสามชั้นจริงๆนะครับแล้วก็สร้างน้ำไป นะที่ต่างๆบางส่วนที่ก็เห็นอยู่เขากำลังปรับปรุงบางส่วนที่สึกหรอลงไปน้ำนี่เขามีหล่อเลี้ยงไว้ตอนนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันตลอดเวลาตลอดทั้งปีตลอดทั้งชาติเลยที่จะเห็นมานี่นะท่านผู้ชม ความสวยงามจะเป็นยังไงฮะจะดีขนาดไหนนะครับหรือมันคล้ายปราสาทพนมรุ้งเราบ้าง ยังไงนะครับเดี๋ยวพาผู้ชมไปชมนะครับ จากประเทศไทยมานครพนม อยู่ที่ประเทศเขมร เสียมเรียบนะครับหรือเสมราช นะเขาเรียกเสมราชนะฮะเราเรียกกันไป หรือเรียกเขมรอะไรก็แล้วแต่ที่ประชาชนเรียกกันมาเพราะเป็นประวัติศาสตร์ต่างๆเดี๋ยวพาผู้ชมไปดูรายละเอียดทุกอย่างเลยที่เขาแกะฝาผนังไว้ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างและมีผู้นำผู้รู้ที่จะพาเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็มี เขามาเที่ยวกันเยอะพอสมควรเลยฮะเป็นชาวตะวันออกตะวันตกตะวัน ภาคจีนนะประเทศจีนประเทศอินเดียโอ้เยอะมากนะรวมทั้งประเทศไทยเราด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพเก่าโบราณต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปชมเรื่อยๆชม ความสวยงามความเก่าแก่ที่ถึงแปดร้อยปีทีเดียวนะผู้รู้ที่เขาบอกไว้แล้วก็ยังอยู่กับเราอยู่เดี๋ยวก็จะแนะนำแนะนำไปสถานที่เที่ยวต่างๆว่า มีอะไรบ้างไปถึงไหนบ้างแล้วสมควรจะกราบไหว้ตรงไหนมาตรงไหนบ้างนะครับ ผู้รู้ก็ จะแนะนำเลยที่นี่ที่อะไรมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเรียกเรียกผู้รู้มาพูดสักนิดนึงนะมาเชิญผู้รู้ชื่อคุณคุณนายนะเรียกคุณนาย
ครับครับผม
นะครับ
โอเคครับสวัสดีครับครับผมผมชื่อ เอ่อนอนนายครับผมเป็นมัคคุเทศก์ประจำใน นครวัดนครธม
ครับ
ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านแม่ท่านพ่อที่ได้มาใช้บริการเป็นมัคคุเทศก์พาเที่ยวครับผม
อืม ได้คนไทยได้รู้ด้วย
ครับ
ใช่ไหม
ครับครับผม
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไหนลองพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วให้ชาวต่างชาติรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนมีอะไรบ้างลอง
ครับ เอ่อ
เนม
โอเคเอ่อ เอ่อ อังกฤษก็ได้นิดหน่อยครับ
เอาเอากันนะ
ครับครับโอเค uh, today uh, we We uh, we go to visit uh, Angkor Wat, Angkor Thom. Yeah. Uh,
เชิญคุณมาเที่ยว
welcome to uh, Cambodia, Angkor Wat, Angkor Thom. <laughs> โอเคฮะ
นะครับท่านผู้ชมก็มาแล้วกันนะครับที่นี่เขาจะมี
ครับ ครับ ครับผม
มีคนพาหรือไกด์พาเที่ยวทั้งทุกภาษาเลยภาษาจีนก็มี
ครับมี
ภาษาไทยก็มีภาษาอังกฤษชาวฝรั่งเศสมีทุกภาคทุกศาสนา
ครับครับ ครับมีมีมีทุกมีทุกเอ่อภาษาเลยครับ
มีหมด
อังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสครับ
อืม มีหมดเลย
ครับมีหมดเลยครับ
แล้วก็จะเล่ารายละเอียดที่ความเป็นมาอย่างแท้แท้จริงและถูกต้องใช่ไหม
ครับครับผมครับ
เพราะเราเรามาถูกต้องโดยการแนะนำกระทรวงท่องเที่ยวที่นี่ใช่ไหม
ครับ ครับครับผม
นะฮะเขามีบัตรมีชุดเรียบร้อยเนี่ย
ก็ครับผมก่อนที่จะมาทำงานเป็นมัคคุเทศก์นี้ได้ครับคือหนึ่งคือต้องไปสอบภาษาที่เราเอ่ออยากได้ครับเหมือนผมผมสอบเป็นภาษาไทยก่อนที่จะทำงานเป็นมัคคุเทศก์ภาษาไทยนี้ได้หนึ่งก็ต้องไปต้องเขียนภาษาไทยให้ได้
อือฮึ
สองคือต้องเวลาผ่านมาแล้วผ่านการการเขียนมาแล้วต้องไปเอ่อสัมผัสกันเวลาสัมผัสแล้วก็ผ่านเรียบร้อยแล้วจึงมีการไปเรียนรู้จากกระทรวงการท่องเที่ยวที่มหาลัยเวลาเรียนจบด้านประวัติศาสตร์นะฮะด้านประวัติศาสตร์ทุกประศาสตร์แล้วความรู้ทั่วไปในประเทศแล้วเขาก็จะมอบอันนี้ให้ เขาจะมอบอันนี้เขาเรียกว่าลายเส้นหรือใบอนุญาตจากกระทรวงท่องเที่ยวมาจึงมีสิทธิ์ในการนะฮะมารับคณะได้ครับแล้วมีแค่บัตรนี้ก็ไม่พอเลยก็ต้องใส่เป็นชุดนี้สุดชุดนี้ตรงนี้มีลายลายของอัปสราด้วยแล้วตรงนี้เป็นมีโลโก้ครับมีโลโก้ของกระทรวง
อืม แสดงออก
ท่องเที่ยวด้วยครับเวลานะฮะทุกท่านมีเอ่อจุดประสงค์มาเที่ยวกัมพูชาก็สามารถมาเที่ยวได้ครับที่นี่นะฮะเป็นประเทศที่มีความเรียบร้อยปลอดภัยดีไม่ไม่น่ากลัวด้วยนะฮะคือเป็นประเทศที่ดูประชาเอ่อรัฐบาลดูแลเป็นอย่างดีนะฮะปลอดภัยดีก็สามารถมาได้ครับ แล้วมาได้เนี่ยคือนั่งเครื่องบินมาก็ได้จากกรุงเทพมาพนมเปญ
อืม
หรือถ้ามาอยากนั่งเครื่องบินมาก็ออกตามชายแดนมาได้ครับมีที่ช่องเอ่อเขาเรียกว่าช่อง
ช่างสง่า
สงามครับ
อืม
ช่องสงามเนี่ยติดกับเอ่อศรีสะเกษก็มีเอ่อโอสเมดครับโอเอ่อช่องโอสเมดนั้นติดกับสุรินทร์ครับช่องจอมนั่นน่ะนะฮะโอสเมดนี่ติดเอ่อติดกับสุรินทร์แล้วก็เฉพาะที่ปอยแปดเป็นเอ่อ
จอ
เป็นด่านนานาชาติครับปอยเปตนี่ติดกับอรัญประเทศก็ถูกทางสามารถขับรถมา แล้วตรงมาถึงด่านปุ๊บ ก็มีนะฮะติดต่อมาแล้วก็ผมจะเอารถเนี่ยไปรับหน้าด่านก็ได้หรือรับที่เอ่อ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 เครื่องบินเอ่อเอ่อสนามบินนั้นก็ได้เลยครับ
เท่าเท่าท่านเท่าเท่าเรามาอย่างเอ่อช่อง ช่องตะงามช่องช่องเอ่อช่องจอมอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายนะคนเผื่อเขาอยากรู้ว่าเขาเอารถไปรับแล้วมาเที่ยวอย่างเงี้ยถ้าเนี่ยมาอยู่สามวันอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายแพงไหม
ครับ ครับ ครับไม่แพงครับถ้าเอ่อ เมารถมาก็ไม่แพงอ่ะถ้าผมมีเป็นเอ่อโปรแกรมที่เราได้กำหนด จะเอ่อกี่ทันมาถึงกี่ทันเอ่อจากกี่ทันจะสิบทันไปยี่สิบเอ็ดทันประมาณนั้นนะคือมีราคากำหนดด้วยแต่ นะฮะประกันได้คือราคาไม่แพง คือเราเช่าแค่รถไฟ แล้วคิดแค่ราคาของรถ แล้วราคาของไก่แล้วก็จองโรงแรมครับโรงแรมผมก็มีการเอ่อทำข้อตกลงกับเขา เพื่อจะเอาราคาพิเศษให้ทุกท่านเวลาทุกท่านมาเที่ยวก็สะดวกดีครับแล้วก็มีไกด์หลายๆภาษาถ้าทุกท่านมาไม่อยากใช้บริการภาษาไทย ก็มีทีมงานเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษา เยอรมันภาษาเอ่อทุกภาษาเลยครับก็แล้วแต่ทุกท่านชอบประมาณนั้นครับ
อืมประสานกับคนใน
ครับ
คนเดียวเนี่ยได้หมดเลยคุยกันรู้เรื่องเลย
ครับ ครับครับ
ถ้าเป็นคนไทยนะได้มาเที่ยวแบบสบายใจนะเหมือนเหมือนเรามาเนี่ยสบายใจก็แนะนำละเอียดยิบเลยนะติดต่อคุณนายเลยมีมีที่ติดต่อไม่ดีไงบอกด้วยนะ
ครับผม ครับ ครับมีครับถ้าอยากจะติดต่อมาผมผมมีเป็น ไอ ดี Line ครับ ไอ ดี Line ผมเนี่ยนะฮะคือ ต้องเขียนว่า เอ็น เอ ไอ เก้าหกหก ครับ เอ็น เอ ไอ เก้าหกหก นั้นน่ะทางไลน์ผม หรือว่าอยากจะติดต่อมาผมตามเบอร์โทรศัพท์มาก็ได้นะฮะ ถ้าเบอร์โทรศัพท์นี่ต้องนะฮะใช้ บวก บวกแปดห้าห้า นะฮะเก้าหกหก สี่สี่เก้าหกหกด้วยผมจะรอรับใช้บริการเสมอนะครับโอเคนะฮะ
ครับเนี่ยนะ
งั้นก็ก็ขอบคุณมากนะครับครับผม
ครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเขา จะพาเราพาทุกคนน่ะที่ใครอยากมาเที่ยวเขมรหรือถ้าไม่รู้ทิศทางว่าตรงไหนน่าไหว้น่าศรัทธาน่ากราบอย่างยิ่งหรือน่าศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งเนี่ยเขาจะพาไปเพราะเข้าใจภาษาไทยเพราะเขาเรียนรู้มา แล้วก็เขามีกระทรวงที่ดูแลเขาด้วย
ครับครับ
นะมีลายเส้นมีอะไรเนี่ยคือถูกต้องอ่ะคือเป็นไกด์ที่ถูกต้องไม่ใช่ไกด์ผีบ้านเรา
ครับ
นะเออที่พูดภาษาชาวบ้านนะคนที่ดูเป็นแฟนคลับผมไปดูกับผมเนี่ยแปดสิบสามล้านคนทั่วประเทศไทยเนี่ยนะถ้ามาประเทศไทยบินมานี่แล้วก็ติดต่อท่านได้เลยที่เขาบอกไปเนี่ยไม่ต้องผ่านผมนะผมเป็นเจ้าที่แนะนำให้ผู้ชมได้รู้จักประเทศทุกประเทศและประเทศไทยประเทศต่างๆที่มีแหล่งท่องเที่ยวจะได้รู้นะครับรู้จริงรู้ชัดรู้เจนนี่ครับ ที ที วี News Online
ครับครับ
มีคนเยอะเลยฮะ ถ้าสังเกตดูถ้าตัดเอ่อต้นไม้อ่อนเนี่ยปราสาทจะพังไปแน่นอนเลย
ครับเพราะรากไม้มันช่วย
ใช่ใช่
อยู่ปราสาท
เยอะมาก
多米跑出来了，你第三次跑出来。
看我多米，刘一诺，
现在到
站的靠
多米来找我们了，多米叔叔。
จ๋าจ๋า
果果过来，果果过来，不能走。
จ๋าจ๋า
别过来。
จ๋าจ๋าเด็กน้อย
아까 그 틈레에다 나무네.
มีเป็นมุมให้ลายด้วย มีต้นไทรข้างบนมีเป็นรังผึ้งมีอะไรไปด้วยครับผม ครับจริงๆเนี่ยต้นไม้นี่มีสองต้น แต่ต้นที่อยู่ต้นไม้อยู่ข้างในเนี่ยมันตายไปแล้วเหลือแค่ต้นไทรครับ ครับผม นี่เป็นมุมที่ถ่ายรูปที่สวยด้วยครับ ก็มีคนเข้าแถว
哇，这个树好漂亮啊！
之前就没有这个木板了。
蜂蜜，
这是现在搞这个木板了，
那树枝上面
我们的团队一定要跟得上啊！
那树枝看到没？
都过来，
哎，
ไปเต็มที่เลยที่ฝ่ายนี้ก็ใส่ภาษาที่เราถนัด นะฮะความรู้ต่างๆ ยอดปราสาท ถึงจะพูดเลย สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้มาหลายรูปแบบหลายเครื่องใช้นะครับเก็บภาพไปฝากท่านผู้ชมมาชมปราสาท นะครับที่เขมร นะครับเรียกว่าใหญ่ที่สุดแล้วก็สวยงามที่สุดแล้วก็เก่าแก่ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับในยุคนี้นะมีคนหลั่งไหลมาเที่ยวนะมากราบมาไหว้นะข้างในจะมีพระด้วยนะครับเดี๋ยวเรามีไกด์และก็แนะนำท่านผู้ชมได้ชมว่าจุดไหนสำคัญบ้างจุดไหนสำคัญแล้วก็ประวัติศาสตร์มาอย่างไรไปอย่างไรนะครับเขาจะมีไกด์ผมพาผู้ชมมาชมนี่ถือว่าเป็นความรู้ให้ผู้ชมที่อยู่ประเทศไทยที่จะเดินทางมาเขมรเรียกว่าหาชมยากแล้วจะได้รู้รู้รู้เรื่องจริงนะรู้เรื่องจริงที่ท่านเล่าไว้นะครับแล้วท่านจะบอกว่ามีอะไรบ้างแล้วก็สวยงามยังไงสร้างพศอะไรนะครับท่านผู้ชมก็มาติดตามรายการของเรานะครับเดี๋ยวพาไปชมชั้นที่สามนะครับเขาบอกว่าถ้ามาที่นี่แล้วก็พลาดไม่ได้เหมือนไปขึ้นสวรรค์เลยนะฮะเดี๋ยวพาผู้ชมขึ้นไปชมว่ามีอะไรบ้าง ชมคอยติดตามนะครับจะมีผู้แนะนำความรู้ต่างๆที่ใครอยากจะมาเขมรจะได้จำแล้วก็รูปแบบต่างๆตั้งแต่ซื้อบัตรมาถึงตรงนี้เสียเงินเท่าไหร่เดินทางยังไงนะครับท่านผู้ชมไปด้วยกันครับ เออตรงนี้จะได้เป็นนีบริการเออเก็บเก็บคนเดินขึ้นเดิน ทางเยอะไม่พอแล้ว เยอะจัด